เปิดเม้นต์ของแอฟทักษอรหลังโอภัคจีราประกาศเลิกกับสามีค่ะ พิธีกรสาวโอภัคจีราประกาศเลิกลาลดสถานะกับสามีอย่างหนุ่มเฟียสมัทุกร ปิดฉากชีวิตคู่ 13 ปีลงไปแบบช็อกแฟนๆเหมือนกันค่ะ โดยทางด้านของคุณโอเผยว่าตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดณที่นี้ที่เดียวไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกันโกรธกัน โอขอให้ทุกคนเข้าใจ โอขอบคุณป้าและม้าและครอบครัวของพี่เฟียสที่เอ็นดูโอมาตลอด และขอขอบคุณพี่เฟียสที่ยังคงเป็นพ่อที่ดีของลูก ท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวเมปฏิดา หนิง ปณิตา ไบร์ทพิเชียทัน เป้ยปานวาดและคนอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงคนนี้ค่ะ สาวแอฟทักษอรที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวโอเช่นกัน โดยสาวแอฟไม่พูดอะไรมาก เพียงแค่คอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจเป็นนัยยะ เป็นการส่งกำลังใจให้โอเพียงเท่านั้น ขณะที่ล่าสุดโอเองก็มีความเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ขอบคุณในทุกกำลังใจ โดยเธอเองก็โพสต์ภาพบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จากใจ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวยังไงทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณโอเช่นเดียวกันค่ะ